ยังไม่เห็นรากงอกเลยผม ขุดมังคุดนะ มังคุด ผ่านใจจอยก็มี ครับ ครับ ผมประมาณ 4-5 ปีนะครับผมนะ เป็นลูกครับผม มังคุดครับ ยังไม่เห็นรากงอกเลยผม ยังไม่เห็นรากงอกเลยผม ครับ ผมประมาณ 4-5 ปีนะครับผมนะ เป็นลูกครับผม มังคุดครับ ขุดมังคุดนะ มังคุด ผ่านใจจอยก็มี ครับ พอดีปลวกกินต้นเขานะ ปลวกกินต้นเขาเลย สีเหงแก่ครับผมนะ มีต้นหนึ่งครับทุกคน ที่แรกมีสองต้นนะ แล้วเขา ตายไปแล้วครับผม นี่เลย นะครับ นี่เราจะมาเก็บ ไว้นี่อะโวคาโด นี่นะครับมังคุด ชายชายนะครับมีอยู่ สองต้น ต้นหนึ่ง ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม บ๊ายบาย นะครับ จอยๆครับ นี่จะกิน มังคุดแล้วทุกคน ครับ นี่พี่ชายก็ ใช้กระตอนกิ่งไว้นะครับผม ใช้กระตอนกิ่งไว้ลองดู นะครับ จะได้ผลหรือเปล่านะ นี่พี่ชายก็ ใช้กระตอนกิ่งไว้นะครับผม ใช้กระตอนกิ่งไว้ลองดู นะครับ นี่พี่ชายก็ ใช้กระตอนกิ่งไว้นะครับผม ใช้กระตอนกิ่งไว้ลองดู นะครับ จอยๆครับ นี่จะกิน มังคุดแล้วทุกคน ครับ จะได้ผลหรือเปล่านะ คุดมังคุดนะ มังคุด ผ่านใจจอยก็มี ครับ เหลือต้นหนึ่งนะ ก่อนมีสองต้นนะครับผม ก่อนมีสองต้น พอดีปลวกกินต้นเขานะ ปลวกกินต้นเขาเลย ชี้เหงแก่ครับผมนะ ครับ จะได้ผลหรือเปล่านะ ครับ ผมประมาณ 4-5 ปีนะครับผมนะ เป็นลูกครับผม มังคุดมังคุดมังคุด มังคุดมังคุดนะครับลูกนี้ ตายแล้วฮะ ดับแนวแล้วผมนะ เราอยู่ต้นเดียวนะผม นี่ก็จะเป็นต้นลองกอง ครับ จะได้ผลหรือเปล่านะ เลยชี้ไงแขไปเลย <coughs> นี่มังคุด เป็นลูกดกนะครับปีนี้นะผม นี่เป็นลูกดกนะครับ นี่เลย นะครับ นี่เราจะมาเก็บ เก็บไอ้นี่มังคุดมังคุดมังคุด มังคุดมังคุดนะครับลูกนี้ นี่มังคุด เป็นลูกดกนะครับปีนี้นะผม นี่เป็นลูกดกนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นลูกดกนะครับผมนะ ลูกดกอยู่นะครับผม นี่นะครับผม ครับ จะได้ผลหรือเปล่านะ ตายแล้วฮะ ดับแนวแล้วผมนะ เราอยู่ต้นเดียวนะผม นี่ก็จะเป็นต้นลองกอง ตัวผม โหก็ดู พามาชมมังคุดก่อนนะผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม บ๊ายบาย นะครับ มังกรก็กำลัง ติดช่อดอกครับผม ติดช่อดอกแล้วนะ ให้ชมนี่กันนะครับผม ชมให้ชม ต้น ครับ ปลูกประมาณ 4-5 ปีนะครับผมนะ เป็นลูกครับผม มังคุดครับ ตายแล้วฮะ ดับแนวแล้วผมนะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะผม นี่ก็จะเป็นต้นลองกอง มังคุดนะ มังคุด ผ่านใจจอยก็มี ครับ จะได้ผลหรือเปล่านะ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม บ๊ายบาย นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม วันนี้พามาชม ต้นมังคุด ตายแล้วฮะ ดับแนวแล้วผมนะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะผม นี่ก็จะเป็นต้นลองกอง ครับ ปลูกประมาณ 4-5 ปีนะครับผมนะ เป็นลูกครับผม มังคุดครับ นี่มังคุด เป็นลูกดกนะครับปีนี้นะครับผม นี่เป็นลูกดกนะครับ มังกรก็กำลัง ติดช่อดอกครับผม ติดช่อดอกแล้วนะ ให้ชมด้วยกันนะครับผม ชมให้ชม ต้น ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม บ๊ายบาย นะครับ นี่นะครับมังคุดมังคุด มังคุดใจจอยนะครับมีอยู่ สองต้น ต้นหนึ่ง นี่มังคุด เป็นลูกดกนะครับปีนี้นะครับผม นี่เป็นลูกดกนะครับ นี่ครับ ปลูกประมาณ 4-5 ปีนะครับผมนะ เป็นลูกครับผม มังคุดครับ มังคุดจอยๆครับ นี่จะได้กิน มังคุดแล้วทุกคน นะครับ เหลืออีกต้นหนึ่งนะ ก่อนมีสองต้นนะครับผม ก่อนมีสองต้น สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม วันนี้พามาชม ต้นมังคุด มังคุดนะ มังคุด ผ่านใจจอยก็มี ครับ ตัวผม โหก็ดู พามาชมมังคุดก่อนนะผม จอยๆครับ นี่ก็ได้กิน มังคุดแล้วทุกคน ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม วันนี้พามาชม ต้นมังคุด ชี้ไงแขไปเลย <coughs> เนี่ย ก็เป็นลูกดกนะครับผมนะ ลูกดกอยู่นะครับผม นี่นะครับผม พอดีปวกกินต้นเขานะปวกกินต้นเขาเลย ชี้ไงแก่ครับผมนะ โอ้โหลูกใหญ่นะ นี่ครับผม อันใจก็จะได้กินมังคุดแล้ว นี่นะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม วันนี้พามาชม ต้นมังคุด นี่นะครับมังคุด ชายๆนะครับมีอยู่ สองต้น